ผมจะชนะเขาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดู damage รวมกันนะฮะ โอเค ผมเปลี่ยนเป็นพื้นที่ไอ้เวรเอ้ย นี่แหละ นี่แหละ ไอ้สัตว์เอ้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี Dj KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือ หนึ่ง มือ สอง ของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ไปจนถึงประมาณ สองพัน ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า อ่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Marvel Snap นะจ๊ะ อ่า แล้วในคลิปนี้ทุกคนผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Lockdown Alioth The Lockdown นะฮะ แต่ว่าจะมีตัวเสริมมาก็คือ Nocturne นั่นเองเนาะ ซึ่งจะมีความสามารถในการย้ายที่หนึ่งครั้ง แต่มันจะมีความเสี่ยงที่เป็นดาบสองคมอยู่ก็คือมันจะเปลี่ยนพื้นที่ตอนที่ที่มันย้ายไปนะฮะ ซึ่งผมบอกตรงๆเลยนะ ผมโดนไปหลายรอบแล้วที่ว่าเปลี่ยนปุ๊บ กลายเป็นพื้นที่ที่ผมเสียเปรียบถึงขั้นที่แพ้ในเกมนั้นๆไปเลยตอนจบเกมอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ drop สามโจมตีห้ามันโหดทุกคน มันเป็น good card ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะฮะ โอกาสที่จะเจอพื้นที่ที่เราเสียเปรียบก็ น้อยมั้งมั้งนะ มันแล้วแต่ดวงด้วย นะฮะ มาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า deck Alioth Lockdown featuring Nocturne เล่นกันยังไงจัด deck กันประมาณไหนนะฮะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน มาเดี๋ยวไปดูกันครับผม Alioth สไตล์นะฮะ lockdown สไตล์ โอเคทุกคนหน้าตาของ deck ก็จะประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูแต่ละตัวนะว่าทำหน้าที่ประมาณไหนไปไวๆกันนิดนึง เพราะว่าเป็นรูปแบบเอ่อ lockdown สไตล์เพื่อนๆน่าจะเล่นกัน combo เข้ามือกันอยู่แล้วนะฮะเนบิวล่าเอาไปวางดักใน turn ที่สามในตอนเริ่มเกมทุกคน แต่หลังจาก turn ที่สองไปไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะจ๊ะไอซ์แมนเอาไว้ป่วนมือเพื่อนน้องเจฟกับน้อง Nocturne เอาไว้เคลื่อนไหวกรณีที่ว่าเราจะต้องเติมพลังเข้าไปในเลนสตรอมอะไรพวกนี้ หรือว่าเลนพวก Professor X นะฮะ ส่วน Lizard Man ปกติแล้วเห็นมีคนบอกให้ใช้เจ้านี่ทุกคนพวกเอ่อเมดูซ่านะฮะ แต่เมดูซ่ามันต้องลงตรงกลางเท่านั้นถึงจะบวก damage ฉะนั้นผมลง Lizard Man ไปในเลนพวก Storm มันจะได้ damage ที่ดีกว่านะฮะ Miss Marvel เอาไว้ลงตรงกลางทุกคนเพื่อที่จะเอาไว้ขู่เขาว่าผมยังทำ damage เพิ่มเติมในเลนข้างๆได้อย่างละห้าอีกนะเว้ย Iron Lad เอาไว้เผื่อกรณีที่ว่า Missus Marvel ไม่ขึ้นมือทุกคนก็เอา Iron Lad ลงไปแทนนะฮะ เผื่อบางที Copy card ดีๆได้แบบพวก Doctor Doom หรือแม้แต่ Klaw นะฮะ ซึ่งมันจะบวก damage เลนข้างๆแปด ซึ่งตอนนี้เป็นตัวเติม damage ที่โคตรโหดทุกคนพลิกเกมได้หลายรอบแล้วนะ เพราะมัน buff มาเนาะ Doctor Doom เอาไว้เติมเลนปิดเกมใน turn สุดท้าย หรือจะเป็น Alioth ปิดเกมใน turn สุดท้าย ก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะสไตล์การเล่นก็ประมาณนี้ทุกคน Nocturne เป็น card เสริมของ deck นี้ที่เป็น ดาบสองคมประมาณนึง ถ้ามันเปลี่ยนไปเจอแบบบาร์นิรนามอะไรพวกนี้ก็แตกมาแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวไปดูรูปแบบ play game กันว่าเล่นกันประมาณไหนทุกคน ไป อ่าโอเค มี Storm มี Nebula แล้วก็มี Iceman นะฮะ แล้วก็ Alioth โอเค การเล่นรอบนี้จะเป็นรูปแบบ lockdown Nocturne สไตล์นะฮะ Nocturne feature เนาะ ก็จะมีตัวขยับเพิ่มเติมได้อีกจาก Nocturne อีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งสามารถเติม damage เข้าไปในช่องที่ว่าเราไม่สามารถลงได้อีกนิดนึงนะฮะ โอเค อ่าผมทำลายพื้นที่ตรงนี้เลยดีกว่า รูปแบบตอนนี้เราค่อนข้างจะได้เปรียบทุกคน โอเค ลงตรงนี้ไปเลยนะฮะ เพราะเราจะมีตัวเติมไปในเลนที่ว่าเราลงไม่ได้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Doctor Doom card Cloud เอา Klaw นะฮะ ไม่ใช่ Cloud นะ เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้นะฮะ โอเค ไม่ทันพ่อหนุ่มบอกแค่นี้แหละ Jubilee นะฮะ แองเจล่าคุณก็ลงไม่ได้แล้วเนาะ Hope Summer ตรงนั้นก็ลงไม่ได้ ผมชนะแล้วทุกคน ชนะแบบ easy นะฮะ turn ที่ ห้า ผมจะใช้ Nocturne ดีป่ะ จริงๆใช้ Nocturne ก็ดีนะฮะ แล้วเดี๋ยว turn สุดท้ายผมจะจบเกมด้วย ผมจะจบเกมด้วย card Alioth ดีป่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะลง card อะไรได้นะ Vision โอเค เขามี card Vision นะฮะ ก็น่าจะเป็นเจ้านี่นะฮะ แล้วก็ Nocturne ขยับไปตรงนี้ แล้วก็น้องเจฟขยับมาตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่านะฮะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค มาลุยกัน ซึ่ง Nocturne ทุกครั้งที่มัน moving ไปอ่ะ มันจะเปลี่ยนพื้นที่นั้นๆไปด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะชนะไหมนะ เพราะบางทีไอ้ Nocturne มันก็คือดาบสองคมทุกคน มันไปเปลี่ยนพื้นที่อย่างเช่นว่าบาร์นิรนามเอยอะไรอย่างนี้ก็แตกกันไปนะ Doctor Doom เช่นกัน โอเค ผมจะชนะเขาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดู damage รวมกันนะฮะ โอเค ผมเปลี่ยนเป็นพื้นที่ไอ้เวรเอ้ย นี่แหละ นี่แหละ ไอ้สัตว์เอ้ย จริงๆ ผมจะชนะทุกคนแต่ด้วยความที่ว่านี่ไอ้ Nocturne เวรเนี่ย เห็นไหมนี่แหละก็คือดาบสองคมลบไปสอง จริงๆ ผมจะเป็น สิบเจ็ด แล้วผมจะแพ้หนึ่งแต้ม แล้วผมจะชนะตรงนี้สองแต้ม แล้วผมก็จะชนะทุกคนนะ แต่ว่า Nocturne มันก็เป็นเช่นนี้แหละนะ ไอ้บ้าเอ้ยไปดูเกมต่อไปกันบ้าบอจริง Nocturne power จริงๆเลยไอเวรเอ้ย อ่ามาลุยกันทุกคน Miss Marvel Klaw Iron Lad แล้วก็ Alioth นะฮะ Nebula ผมโดนยอนดูทำลายไปแล้วนะ จะได้ลงหรือเปล่านะ โอ้โห Danger Room ตรงกลางด้วย ต้องบอกว่าแย่แล้วอย่างนี้ ผมต้องกัดฟันลงแล้วล่ะทุกคน ไม่เอาไม่ลงนะมันตรงนี้ดีกว่า ตรงกลางผมจะต้องเก็บพื้นที่ไว้ลง Miss Marvel นะ ซึ่งถ้าผมลงไปผมก็มีโอกาสแตก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Danger Room เนาะ คุณหลินทุยไม่ใช่คุณหลุนฮะ เมื่อย้าย card เข้ามาบวกโจมตีสองผมลง Nocturne ไปเนาะ ฝั่งนู้นเขาบารอนซิโมเขาเอาไอซ์แมนมานะฮะ แล้วเขาก็ลงมิสมาเวลไป ถ้าผมลงไอรอนแลดผมมีโอกาส Copy Storm Professor X แล้วก็ Doctor Doom ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีนะฮะ มาผมลงไอรอนแลดแล้วกันฮะ เผื่อบางทีลง Copy Doctor Doom มาก็ผมก็จะได้เปรียบเพิ่มเพิ่มเติมนะฮะ โอเค ไหนดูซิว่าอีกฝั่งนู้นเขาจะเล่นอะไรทุกคน deck ของเราจะเล่นแบบโอ Storm เนาะ โอเค เป็นรูปแบบ Storm น้องสไปดี้ไอ้โอ้โห โคตรซวยทุกคน ผมอากะจะเล่นมิสมาเวลนะฮะ ไอ้บ้าเอ้ยซวยเลยอย่างงี้ อืมอ่ะ งั้นผมทำลายตรงนี้เพิ่มเติมไปทีละนิด แล้วก็ลง Klaw มาบวก damage อีกนิดนึงตอน turn สุดท้ายแล้วกันนะฮะ เพราะว่า Nocturne ผมยังขยับมาได้อีกรอบนึง โอเค เคเบิลนะฮะเขาเอา Professor X ของผมไปแล้ว การ์ดซาบู โอเค ตรงกลางผมชนะอยู่ทุกคน ตรงกลางผมชนะ อ๋อ เขาเอา Doctor Doom ของผมไป โอเค เขาเอาดีดูมของผมไป ฉะนั้น อย่างนี้ ดีปะอ่าฮะ อะไรออด ผมลงอะไรออดดีกว่าทุกคน นี่นะ เขามีดีดูมใช่ป่ะ อย่างนี้ เอาลงไปตรงนี้ แล้วก็บวกตรงนี้ไปนิดนึงผมก็ชนะแล้วนะฮะ บวกสามบวกหกบวกแปด ชนะอยู่แล้วทุกคน เรียบร้อยครับผม นะ รูปแบบ Nocturne ของน็อกเอ่อ Alioth Lockdown ที่ว่ามี Nocturne มันจะทำให้เรามี damage หนักๆขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะทุกคน ถึงมันจะเป็นดาบสองคมบ้างก็เหอะ แต่มันทำให้การที่เรา moving card กับพื้นที่ที่เราลงไม่ได้ อย่างเช่นพวกน้ำท่วมอะไรพวกนี้ เรายืดหยุ่นมากขึ้นนะฮะ ไปดูกันอีกสักเกมทุกคน Alioth Lockdown เฟีย feature Nocturne นะฮะ มี Nocturne มี Klaw แล้วก็ Lizard เนาะโอเค good ผมขอ snap เลยนะทุกคน เพราะว่าผมมี Storm ที่เป็นหนึ่ง win condition หลักของผมมาแล้วนะฮะ win condition หลักของ deck นี้ก็คือตัว lockdown นั่นเองทุกคนไม่ว่าจะเป็น Storm ไม่ว่าจะเป็น Pro X ถ้าเพื่อนๆขึ้นมาแล้วมีโอกาสลงได้ ลงเลยวางเลยนะฮะ ผมจะลง Lizard Man ตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวจะจะใช้ Storm ทำลายนะฮะ แล้วตัว Storm พื้นที่ที่ทำลายเราไม่จำเป็นต้องลงใน turn ที่ สี่ ด้วยทุกคน ลง Storm turn สามเราไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่ที่ Storm ทำลาย turn ที่ สี่ เพราะว่าอะไรเรามี Nocturne ไอเวรเอ้ยโดนทิ้งไปแล้วนะฮะ Nocturne ผมโดนทิ้งไปแล้วนะเออโอเค ก็ยังเหลือ Klaw ไว้เติมอยู่แล้วว่าโอเคมองในแง่ดีนะทุกคน โถเอ้ยอ่ะลง Storm ไป ฝั่งนู้นเขาโดนทิ้งอะไรเมื่อกี้ Super Skrull นะฮะ ผมมีน้องคอสโมอ่ะลงตรงกลางไปทุกคน แม่งได้แค่นี้แหละนะฮะ บ้าบอจริง แล้วก็ turn หน้าผมจะลงอะไรดี เดี๋ยวมัน เดี๋ยวรอดูนะผมจะมี card อะไรมานะฮะ Iceman Iron Lad เขา Copy Magic โอ้โห โคตรซวย หมายถึงผมเนี่ย โคตรซวยนะฮะ รอบนี้ผมน่าจะลง Pro X ตรงกลางเลยนะฮะ เพื่อที่จะ เพราะว่า damage ผมนำอยู่ ห้า ทุกคน ฉะนั้นผมต้องรีบ เพราะผมยังเติม damage ด้วย Klaw ได้นะฮะ ผมยังไหวอยู่ทุกคน โอเค เซรา โอเค ผมไหวอยู่ทุกคน ไหวไหวไหวนะ Iron Lad ถ้าผมลงไปผมอาจจะได้ Copy พวก Miss Marvel หรือพวก Doctor Doom ตรงนี้ได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะ ลงครับผม Onslaught โอเค ผมรู้แล้วล่ะว่าเขาจะเล่นสายอะไรนะ โอ้ damage ผมน้อยกว่าด้วย อืม เขาน่าจะเล่นสามหน้าตรงนี้ Iron Man อะไรอย่างนี้ เสียดายนะ ถ้าถ้าตรงนี้ผมลงพวก ถ้าผมออกได้ก่อน โถเอ้ย เนบิวล่านะฮะ เขาลงตรงนี้อยู่นะผมรู้ Klaw ลงตรงนี้เพิ่มมา หก นิดหน่อย บวกไปอีกหนึ่งตรงนี้ damage ได้มานิดเดียวนะฮะ ได้นิดเดียวทุกคน แต่ต่อให้ผมลงอะไรออดไป ผมก็ทำอะไรไม่ได้ปะผมออกหลังนะฮะอ่ะแต่ก็ถือว่าเป็น lockdown สไตล์ที่ว่าใช้ได้ก็แล้วกันนะฮะ Nocturne ก็โดนทิ้ง โถเอ้ย เธอโดนทิ้งตั้งแต่ยังไม่ได้ลงนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับสไตล์ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร Alioth Lockdown ในใน feature Nocturne นะทุกคนมันทำให้เรามีตัวยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะ นอกจากน้องเจฟกับอะไรนะอีกตัวหนึ่งที่ยังขยับได้ ไม่มีละ มีแค่เจฟกับ Nocturne นั่นเองเนาะมันทำให้การเล่น Alioth Lockdown ของเรายืดหยุ่นขึ้นกว่าเดิมอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะทุกคน deck นี้บอกไว้เลยนะว่าไต่ร้อยได้เก่งอยู่นะฮะเพราะมีการเติมพลังแล้วก็มีการตัด combo อืมโอเค แล้วก็มาถึงท้ายคลิปกันนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปทุกคน Nocturne ที่ว่ามันเข้ามาใน Alioth The Lockdown อ่ะมันเพิ่มความสามารถในการเติมเลนเข้าไปปิดเกมใน damage ที่ไม่พอของพวกช่องอน้ำท่วมนะฮะ ซึ่งมันเป็น damage ที่สูงมากๆสำหรับ drop สามดีกว่าไอตัวเอ่อ Vision ใช่ป่ะ เพราะว่า Vision มันเป็น mana ห้าใช่ไหมนะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ แล้วก็ตัวนี้มันจะแพ้ทางทุกคน มันจะแพ้ทางด้วยตัวมันเองนี่แหละนะ ไอ deck นี้ Nocturne บางทีมันเป็นดาบสองคมไปเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราพ่ายแพ้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น ผมโดน Nocturne เสกน้องนินจาลบสองมาแม่งแตกเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเจอ deck ที่ว่าใช้กรณีการเล่นเป็น Magik เจ็ด turn ทุกคน deck เราจะค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะว่า deck เราส่วนใหญ่แล้วมันจะจบเกมสมบูรณ์ตั้งแต่ turn ที่ หก แล้วอะไรอย่างนี้นะ แต่บางแต่ว่ามันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แหละ บางทีบอร์ดเราก็นำอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เพื่อนๆให้ play around ไว้เสมอนะฮะ บางทีคิดไว้เสมอว่าเขามีน้องเจฟแน่นอนทุกคนมันจะทะลุพื้นที่น้ำท่วมเอ่ยมันจะทะลุพวก X Professor X อะไรพวกนี้เอ่ยนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งจะนึกออกเมื่อกี้ War Machine ทุกคน War Machine เป็นศัตรูทางธรรมชาติของ Alioth The Lockdown นะ เพราะมันจะทะลุทุกอย่างได้หมดเลย แต่คนไม่ค่อยใส่กันตั้งแต่ที่น้องซาบูโดน nerf นะฮะนะเพื่อนๆก็เย็นใจกันนิดนึง แต่ว่าก็เจออยู่นะ War Machine นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ Alioth The Lockdown เอ่อ Feature Nocturne ทุกคนก็เอาไปลองเล่นกันดูสนุกดีนะฮะ ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกข้อมูลที่ถูกต้องใต้คลิปไว้ด้วยนะครับ ทั้งผมแล้วก็ผู้ชมเขาจะได้เอาไปปรับเล่นปรับสไตล์การจัด deck แล้วก็ปรับ วิธีในการเล่นที่ว่ามันผิดพลาดเนาะ ก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายวู้ฮู้ see you นะ